วันพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะปางอยากจะแนะนำเครื่องดื่มที่ช่วยให้ผ่อนคลาย บอกเลยนะคะ ทั้งปรับสมดุลคลายเครียดแล้วก็บำรุงสุขภาพปางขอแนะนำนี่เลยค่ะ ชาสมุนไพรผสมเก๊กฮวย Chalala ชาเพื่อสุขภาพ กล่องนี้นะคะเขามาในรูปแบบซอง บอกเลยนะคะว่าพกพาง่ายมากๆ และวิธีการชงก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือรินน้ำร้อนเดือดๆเนี้ยใส่แก้วนั้นนะคะ
เจ้า
ก็แช่ซองชาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เมื่อรอเวลาก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าสีชาเนี่ยน่าทานมากๆ ที่สำคัญนะคะ รสชาติเนี่ยหอมอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าปังเนี่ยทานตัวนี้เนี่ยรู้สึกสบายตัวมากๆ เพราะเขาเนี่ยช่วยผ่อนคลายการทำงานเหนื่อยล้ามาทั้งวันสำคัญนะคะ
ที่สำ
ยังบรรเทาอาการปวดไมเกรนช่วยนอนหลับสบายอีกด้วย บอกได้เลยมั่นใจปลอดภัยมีอย.จ้า
ใครที่กำลังมองหาเครื่องดื่มที่ทำให้ผ่อนคลายหลับสบายนะคะปางแนะนำนี่เลย Chalala ตัวนี้นะคะเป็นชาแก้วโปรดของปางเลยค่ะรสชาติคืออร่อยทานง่ายหอมมากๆ
ราคาโปรโมชั่นนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไปลองกันเลย